ฮัลโหล สวัสดีครับผมเตอร์ไซนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายนะครับว่า ต้องใช้ตัว อี พี กี่ตัว ถึงจะสามารถทำให้กลายเป็นเลเวล แปดสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคครับผม เริ่มที่ แปดสิบ นะฮะ อี พี ห้า ดาวนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะฮะ หรือว่าตีเป็น อี พี สาม ดาวเนี่ย ตีเป็น เก้าสิบ ตัวนะฮะ แล้วก็ต้องบวกกับอีกตัวกิกี้หรือตัวผสมอื่นนะ ตัวเศษมาบวกอีกถึงจะกลายเป็น แปดสิบ เป๊ะๆนะฮะ แล้วก็ อี พี หก ดาวนะ ต้องใช้ ทั้งหมด ห้า ตัว ตีเป็นตัว อี พี สาม ดาว หก เก้าสิบ ตัว แล้วก็บวกอีกตัวผสมอีกหนึ่งนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยว โซรุโนโจมานะ หกตัวแล้วนะครับ สิบสอง โอเคครับ ก็กดไป สามห้าสิบห้า สิบห้า ตัวแล้วนะครับ ก็ ก็จะเหลือเศษนิดนึงใช่ไหมฮะ นั่นแหละ เอาตัวกิกี้ใส่ไป เรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่โกติกี้นะฮะ ผมแค่สมมติมันคือตัวพวกแบบ ตัวผสมตัวเกลือนะฮะ เออ ตัวอะไรที่ไม่ใช้อะ เออ มาใส่ได้นะ โอเคอะ ผมจะไม่กดฟีด โอเคครับผม ต่อไปนะครับ เออ ถ้าจะใช้ตัวหกดาว ตัว อี พี หกดาวก็ ใช้ห้าตัว เนี่ย ห้าตัวได้เจ็ดสิบเก้าแล้ว แล้วก็ตัวผสมอีกหนึ่ง เออ ตัวผสมนี่ <laughs> มีนะฮะ ก็จะครบ โอเคครับผม ต่อไปนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะใช้ตัว อี พี ห้า ดาวนะครับ ห้าสิบสาม ตัว ตีเป็นตัว อี พี สาม ดาวเนี่ย เป็น สามร้อยสิบแปด ตัวนะฮะ แล้วก็ อี พี หก ดาวใช้ สิบแปด ตัว ตีเป็นตัว อี พี หนึ่ง อี พี สาม ดาว สามร้อยยี่สิบสี่ ตัว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แต่ว่า ขออภัยนะที่ผมไม่มีตัว อี พี เออ ห้า ดาวไม่พอ มีแค่ตัว อี พี หก ดาว เนี่ย ห้า แปด สิบเอ็ด สิบสี่ โอเค สิบแปด พอดี ก็จะตันเลยนะฮะ ประมาณนี้เนาะ งั้นเรากลับมาดูที่นี่ใหม่นะฮะ ดูรูปใหม่ จะเห็นว่ามันใช้ เอ่อ ไอตัว อี พี ห้า ดาวเนี่ย ใช้น้อยกว่า อี พี หก ดาวอีกนะฮะ ใช้แค่ สามร้อยยี่สิบแปด ตัวนะ หมายถึงตัว อี พี สาม ดาวนะ ใช้แค่ สามร้อยสิบแปด ตัว แต่ อี พี หก ดาวเนี่ย ต้องใช้ตั้ง สามร้อยยี่สิบสี่ ตัว ถึงจะทำให้กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ซึ่งผมแนะนำว่า อี พี สาม ดาวเนี่ย คุ้มกว่า ใช้ได้ ดีกว่านะฮะ มันประหยัดกว่าตั้งหกตัวนะ หกตัวนี่ทำ Exp หนึ่งดาว Exp ห้าดาวอีกตัวเลยนะ โอเคครับผมก็จบแล้วนะ แต่สุดท้ายนะผมก็แนะนำว่าทำแค่แปดสิบก็พอนะครับ ตัวที่จะทำร้อยห้าสิบเนี่ยก็ต้องเป็นพวกติด meta ยาวๆ อย่างเช่นตัวฟาร์มเงินเซเบอร์ปูม่าเออร์วินอะไรพวกนี้นะ เออร์วินไม่ต้องเอาก็ได้ เอาแปดสิบมันก็สี่สิบก็พอแล้วแบบบนยังไงก็ตัน damage ตันครบสองร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดี แปดสิบนี่จะทำตัวไหนก็ได้ละไอตัวที่เห็นแปดสิบนี่ไอพวกแปดสิบนี่ผมทำมานานแล้วก่อนที่จะอัปเดตเป็นร้อยห้าสิบนะ โอเคผม แบบนี้คลิปนี้มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ